แค่
เอามานี่มาแม่จะช่วยจับมา ไม่เอาไม่เอาไม่สอดใส่กันอย่างนั้นมา เดี๋ยวแม่จะถ่ายแค่ตอนที่แบบ
เอามานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่อ่ะอันนี้อ่ะยิ้ม
ตีรูซิปอซีนี่นี่บานานี่นี่โอเกอริซีบูมดีดี
ไอ้แบบไม่รู้ละ
มาพี่ขึ้นด้วย
บีบีไปเอาพามันมา จับก่อนจับ
แป๊บนึง
มันไปแล้วเลย เอา ดันได้ไหม
ไปนะ
อืม
three
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ตกใจ ตกใจ
ตกใจ เป็นยังไงบ้างคะ นี่ไงขาขึ้นได้แล้ว
ไอ้ตอนที่หนูหายไปหายไปหายไปมาหนูรีบอุ้มไอ้แบบขึ้นมาเลยอะ
เออ เป็นไงบ้าง
โอ้ยได้ยินเสียงอยู่ว่าไว้
อืม โอเค บ๊ายบาย
ไม่อยากลองไปดำดำน้ำกัน
พี่บี
เราจะไปรับน้ำแบบก่อนนะคะ มา
จับมือ
ตรีตรวน เราจะมาอุ้มแบมก่อนเพราะว่าแบมโอ้ในสระนี้มันลึกหนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็ต้องมาอุ้มแบมก่อน ฮึบ เราจะมาขี่พี่ยูนิเวิร์สโอ้ย
แล้วมันก็ตีขาสิ
แบมแบบ
ไม่ได้
แบมหยุดขาไม่ได้ เราพาแบมส่งที่ฝั่งก่อนจะปล่อยแบมละ เห็นมันไปแล้ว คือพี่ไปเอายูนิคอร์นก่อนเราก็จะมาหยิบยูนิคอร์นกัน
แม่อาบน้ำก่อนนะ
โอเค เอ้ยไม่อย่าเพิ่งพามันขึ้นก่อน
ร้อยยี่สิบเองอะ
พาใครขึ้น
พาแบมขึ้น
เอาตัวเองจะเล่นกันต่อที่อื่นไม่ใช่หรอ
ขึ้นก็ขึ้นเลย
มาม่าสุกแล้วไอ้มาม่านี่ละมั้ง
ไม่ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้
พอละมั้ง
พอละมั้งลูก
รอบสุดท้าย
เก้าโมงครึ่งแล้วจะสิบแล้ว
ให้ปากหน่อย ปากหน่อยนะอีกเพิ่งปิดนะ
เรากันขึ้นนะทุกคน
ทำไมมันขายแขนไม่หลุด ปิดกันก็ได้
เอ้า
หมวกจะหลุด
ยังไง
ไม่นู่นไอยูนิคอร์นไปแล้ว เขาจะพาน้องเขาขึ้นแล้วเขาก็จะถ่าย
อืม
หนูจะถ่ายตอนจม
อืมอืมอืม
ตอนเจอที่ก็ต้องช่วยหนูด้วยนะ
พี่ซีมาม่ามันอืดแล้วอะทำไงอะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกิน
หาขึ้นไป
โอ้ย
แล้วไปกระโดดทำไมล่ะมันก็จมสิเออขึ้นทำไม
ผิดแล้วไปถูกนั่นตีลังกาโอ้ยหนู
นะ
หนูเล่นแรงมากเลยนะ
อืม
จับหางไว้ก่อนนะ
จะโดดไม่แรงแล้วยาเดี๋ยวมันโดนตรงนี้มันมีหวัด
อืม อืมอืม
แล้วมันไปเจอไอ้มุมนั้นน่ะระวังนะลูก
เอายังไง คุณแบมล่ะ
ชี้ชี้
นะ
เอาก็ไง
อืมพ่อกดถ่ายให้แล้วนะ
ไม่ใช่เธอก็ไม่ วายแบม
แต่เพิ่งแต่ว่าดีดีก่อน
เอาทำไม่จมให้หน่อยเดี๋ยวข้างไปตรงนู้นกลับไปตรงกลางก่อน ขี่ยูนิคอร์นอยู่นะทุกคน
ที่อยู่คนนะทุกคน
มา
น่ากลัวจมอ่ะ
จมเลย เดี๋ยวเราจะมาทำให้แบมจมกัน มึง ยังไม่จม แบมยังไม่จม
งั้นเดี๋ยวพ่อช่วยให้แบมจม
แม่
พ่อจะช่วยให้แบมจม เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย เดี๋ยวพี่ช่วย ข้างนี้ไม่จมต้องข้างนี้ เตรียมตัวนะเตรียมตัวช่วยน้องนะ
แค่ เราก็อุ้มมันแบบได้แล้วนะ
จมไหม
โอ้ย ไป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 ตรีตรุนไป พอแล้ว
เรากด